แล้วแกฮะ ไม่คิดจะเป็นแม่ที่แสนดีให้กับลูกมันบ้างเลยฮะ
ไม่อยากให้จบเลย น่ารักอ่ะ ไม่อยากให้จบเลย
ที่รักบัว
โอ้ อ้าว
อ้าว ค้างค้างเลย
อ้าว
แล้วเอาเจ็บไปอีก
โอ้ อ้าวยังไม่ใช่อันนี้คุณแม่นะครับ คุณยาย สวยปะล่ะโอ
ดีใจขายออกแล้ว
แต่ง้ตัวแบบนี้
โอ
ไปไหนกั้นล่ะจ๊ะ